นี่เจ้าไข่เจียวเห็นเปิดพัดลมไม่ได้นะ มานอนหน้าพัดลมเลยนะไข่เจียวนะ มาดูดิเนี่ยผมเปิดพัดลมปั๊บ เปิดพัดลมปั๊บไข่เจียวมาเลยนี่ เป็นไงเนาะตาจะหลับแล้วเนี่ยอ่า พอเป็นวันอาทิตย์วันหยุดด้วยว่าจะพักผ่อนหน่อย เจ้าไข่เจียวมารอเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมารอเลยนะ เนี่ยกำลังตั้งท่าจะหลับไปนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย พอเปิดพัดลมใหญ่ปั๊บเนี่ยไข่เจียวมาเลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมานอนนอนหลับเลยเนี่ยแกล้งหลับเลยเนี่ยดูสิ โอ้ เปิดพัดลมใหญ่ปั๊บเนี่ยมาเลยเนี่ยพอเปิดพัดลมใหญ่ โอ้รู้ตัวว่าตรงไหนเย็นเนาะเจ้าไข่เจียวเนาะ เออ เจ้าของบ้านคือไข่เจียวนี่แหละ นี่เห็นไหมยกขาให้เลยนี่นี่นี่เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยดูด้วยกลางขาใส่ให้เลย ไข่เจียวเจ้าของบ้าน สองสามสี่ นี่ นี่เห็นไหม เปิดพัดลมมาปั๊บวิ่งใส่เลย โอ้ยรู้ตัวว่าตรงไหนเย็นนะนะไข่เจียวเนาะนี่เห็นไหม รู้ตัวว่าตรงไหนเย็นด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนอน นอนอ้าไปเลย โอ้ยพักผ่อนเลยนะ เจ้าของบ้านสองสามสี่เนี่ยนะดูสิ ไม่สนโลกเลยนอนเนี่ย อ่ามีพัดลมใหญ่ปั๊บเนี่ย เปิดพัดลมใหญ่ปั๊บไข่เจียวมาเลยเนี่ย เนี่ยดูดิดูดิ นี่ไม่เชื่อกันจริงๆเลยครับเนี่ยนี่ แกล้งตายบ่ไข่เจียววะ ไข่เจียวแกล้งตาย เปิดพัดลมใหญ่ปั๊บมาเลยเนี่ยนอนเนี่ยฮะ แรงตาย โอ้เมื่อไหร่จะตื่นเนาะเนี่ยฮะ ตื่นแล้วไข่เจียว ตื่นได้ยังเนาะ ฮะเจ้าของนอนแผ่เลย แกล้งตายอีกนะ เออเจ้าของบ้านเลขที่สองสามสี่ดูดิ ดูสิบิดแล้วนะ เนี่ยบิดแล้วเนี่ยบิดซ้ายบิดขวาเนี่ยดูดิ อืม ปลุกยังไงก็ไม่ตื่นปลุกยังไงไม่ตื่นนะไข่เจียว ไข่เจียว ไม่สนแล้วครับเจ้าของบ้านเลขที่สองสามสี่ พอเปิดพัดลมใหญ่ปั๊บ มาอยู่หน้าพัดลมไม่สนโลกแล้วครับหลับเลยครับ โอ้ เอายังไงดีเนาะไม่ตื่นอ่ะ รอให้เขาพักผ่อนไปอ่ะตื่นแล้วเนี่ยเนี่ยตื่นมา ตื่นเนี่ยเพิ่งตื่นแล้วนะโอเคอ่ะ อ๋อเจ้าของบ้านเลขที่สองสามสี่เนี่ยตื่นแล้วเนี่ย เออเพิ่งตื่นนะนะแกล้งหลับมาหน้าจอพัดลมใหญ่เลย อ่า ตื่นแล้วเนี่ยตื่นแล้ว รู้รู้ตำแหน่งแล้วเปิดพัดลมใหญ่ปั๊บมาเลยเนาะเจ้าของบ้านเนี่ย โอ้ เจ้าไข่เจียว มา มามาเจ้าของบ้านสองสามสี่เนี่ยอืมดูสิ ดูสิตื่นได้แล้วไข่เจียว ไม่สนโลกเลย อานอนต่อไปจ้ะ